สวัสดีครับ หลัง DIY ครับวันนี้นะครับก็เริ่มเข้าฤดูร้อนไปแล้วเนาะเริ่มเข้าฤดูร้อนนะครับ ก็ช่างหลังนะครับก็จะมา แนะนำเนาะสำหรับใครที่จะ เริ่มจะ ซื้อแอร์นะครับ ว่าจะซื้อแบบไหนนะครับ ระหว่างแอร์ Inverter กับแอร์ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการใช้ไปในการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะใช้แอร์แบบไหนเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ เริ่มเลยครับแอร์ Inverter กับแอร์ ธรรมดานะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วมันเหมาะกับการใช้งานยังไงบ้างนะครับผม มาดูรูปกันก่อนนะครับก็นะครับผมการทำงานของ สองรุ่นนี้นะครับ ก็คือ แอร์ Inverter กับไม่ Inverter ก็คือแอร์ธรรมดานะครับ แบบ Fix Speed นะครับผมการทำงานมันจะต่างกันนะฮะ การดูจากเส้นนะครับเห็นไหมฮะ เส้นสีเขียวเนี่ย นะครับผมเส้นสีเขียวก็คือ การทำงานที่แบบคงที่นะครับ ค่อนข้างจะคงที่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นของ Inverter นะครับ แต่ถ้าเป็นแอร์ธรรมดานะครับผม แอร์ธรรมดาเนี่ย จะเห็นไหมครับ เห็นเส้นสีน้ำเงินไหมครับ เห็นไหมครับ จะกินไฟปื๊ดลงไปแล้วก็ เย็นแล้วก็ขึ้นมานะครับทำงานเสร็จ นะครับ แล้วก็ดับแล้วก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ขึ้นขึ้นลงลงสูงสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการกิน กระแสไฟแบบนี้นะครับ อุณหภูมิแบบนี้นะครับผม การสวิงของอุณหภูมิแบบนี้ มันจะทำให้ตัวแอร์มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาดูข้อมูลนะครับ แอร์ Inverter นะครับผม แอร์ Inverter เนี่ย หลักการทำงานของเขานะครับ ก็คือเมื่อเขาเริ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย ตัวมอเตอร์จะทำงานนะครับ มอเตอร์ของคอมเพรสเซอร์นะครับ จะทำงานนะครับผม เพื่ออะไรนะฮะทำงานอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อจะให้มันเย็น มันเย็นตามที่เราตั้งไว้ อย่างเช่นเราตั้งไว้ที่ 25 องศาอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะเริ่มทำงานอย่าง คือมอเตอร์จะทำงาน ให้ความเย็น ได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ เมื่อถึงจุดที่มันเย็นแล้วนะครับผม จุดที่เราตั้งไว้นะครับ 25 องศาอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะผ่อน กำลังการทำงานลงนะครับของคอมเพรสเซอร์นะครับ ผ่อนลงแต่ไม่ได้ดับนะครับ ไม่ดับไปเลยนะ ผ่อนลงเฉยๆนะครับผม ก็จะประคองไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าอุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้นนะครับเขาก็จะทำงานเพิ่มมากขึ้นนิดๆหน่อยๆกลับไปกลับมานะครับ ก็อุณหภูมิก็จะไม่สวิงนะครับผมก็จะเป็นถ้า 25 ก็จะอยู่ประมาณ 24 23 แล้วก็ 25 กลับไปกลับมาอยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องจะไม่ดับเลยนะครับคอมเพรสเซอร์ถ้าเป็นระบบ Inverter นะครับ เหมาะกับอะไรนะครับผมเหมาะกับห้องแบบไหนนะครับ ก็เหมาะกับ ห้องที่ ต่อกันเยอะๆครับ ใช้งานกันเยอะๆ อย่างเช่น ห้องนอน ห้องทำงาน ห้องออฟฟิศห้องอ่านหนังสือเงี้ย คือเข้าไปนั่งแล้วแบบไม่ค่อยได้ออกไปไหน นะครับผมเหมือนห้องนอนอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เปิดประตูเอาง่ายๆไม่ค่อยได้เปิดประตูครับ ก็เหมาะกับ Inverter นะครับผม เดี๋ยวมาดูอีก เดี๋ยวเรามาดูแอร์ธรรมดานะครับแอร์ธรรมดาคือไม่ใช่ Inverter นะครับผมเป็นแบบ Fix Speed นะครับเป็นระบบไม่ใช่ระบบ Inverter นะครับการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับก็คือจะทำงานแบบว่า นะครับผม คือเราตั้งไว้ 25 องศานะครับเขาก็จะเร่งไปที่ 25 องศาเลย นะครับ แต่อุณหภูมิที่กำหนดไว้ 25 องศาเงี้ย สมมุติว่าเรากำหนดที่ 25 องศานะครับแอร์ก็จะทำงาน รู้ไหมฮะเท่าไหร่ มันไม่ได้เร่งไปที่ 25 เลยนะตอนแรกเหมือนจะเร่งไป 25 แต่ไม่ใช่นะครับ มันเร่งไปที่ 22 ถึง 23 องศาคือต่ำกว่าแอร์ ที่เราตั้งไว้อย่างเช่นว่าเราตั้ง 25 อย่างเงี้ย มันก็จะไปประมาณ 22 23 นะครับผมมันก็เลยมีความรู้สึกยังไงครับมันเย็นมากนะครับมันเย็นกว่า 25 องศานะครับเราก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับผม การทำงานนะครับก็คือพอมันถึง 23 องศา มันก็จะหยุดทำงาน นะครับผม 23 ถึง 22 23 องศาเนี่ยเพราะว่าเราตั้ง 25 เนาะแล้วทีนี้พอในอุณหภูมิในห้องเรานะครับ อุณหภูมิมันค่อยๆร้อนขึ้นเนาะ สมมติว่าไปถึง 22 องศาเงี้ยคอมเพรสเซอร์จะตัดเลยนะครับจะตัดการทำงานเลยนะครับจะไม่ทำงานไปเรื่อยๆเหมือน Inverter นะ จะตัดการทำงานเลยคือจะหยุดปึ๊กไปเลยนะครับผมแล้วทีนี้พออุณหภูมิมันเริ่มร้อนขึ้นถึง 25 องศา คอมเพรสเซอร์ก็จะเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะจับได้ว่ามันประมาณ 25 องศาแล้วนะ ก็ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมการทำงานขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับสตาร์ทขึ้นใหม่อย่างเงี้ยค่อนข้างนะครับที่จะกินไฟนิดแล้วก็ตัวอุณหภูมิเราก็จะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแบบเย็นมากเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นนะครับผม มันจะค่อนข้างจะสวิงนิดนึงนะครับ เหมาะกับห้องแบบไหนแอร์แบบนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับมันก็มีข้อดีของเขานะครับก็ข้อดีของเขาคือเหมาะกับห้องที่แบบ คือไม่เน้นแบบ อุณหภูมิคงที่นะครับผม อย่างเช่นห้องนั่งเล่นห้องรับแขก หรือจะเป็นห้องที่มันเปิดเปิดเข้าๆออกๆบ่อยๆ นะครับห้องแบบนี้จะทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันเย็นเร็วดี นะครับจริงๆมันเย็นกว่าเพราะว่าเราตั้งไว้ที่25แล้วมันทำงานตั้งแต่22 23นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีข้อเสียนี่ ข้อดีของ แอร์ Inverter นะครับ ก็คือนี่ข้อแรกเลยนะครับประหยัดไฟเลย เพราะว่าอะไรครับ ดูจากเส้นเมื่อกี้นะฮะที่เป็นเส้นสีเขียวเห็นไหมฮะมันจะเป็น smooth นะครับ มันจะไม่ขึ้นขึ้นลงลงแบบแรงนะครับผม แล้วก็เงียบฮะอันนี้เงียบเงียบเพราะอะไร เพราะว่า คอมเพรสเซอร์สตาร์ทครั้งเดียวแล้วจะไม่เดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อเดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อนะครับคอมเพรสเซอร์จะไม่ดับแล้วก็ตัดต่อตัดต่อนะครับ แล้วก็การกินไฟมันก็ไม่กระชากด้วย เพราะว่าเขากินครั้งเดียวแล้วก็ค่อยๆขึ้นลงลงนะครับ มีประสิทธิภาพในการทำความเย็นมากกว่า โดยเฉพาะนะครับผมอย่างเช่นเราตั้งไว้ที่ 25 องศาเนี่ยอุณหภูมินี้จะใกล้เคียง 25 องศาเลยเป๊ะๆเลยนะครับผมคือความเที่ยงตรงของอุณหภูมิจะเยอะกว่านะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่า ข้อเสียของ Inverter นะครับข้อเสียของ Inverter นี่ก็มีข้อเดียวครับคือมันแพงนะครับผมคือมันแพงกว่าแอร์ธรรมดา นะครับ แล้วก็อีกอันนึงของช่างนะครับ ก็คือแอร์ Inverter นี่ค่อนข้างจะ เวลา เสียมาเนี่ยนะครับ อันนี้จะเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็คือเสียมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ซ่อมจะเสียแพงกว่านิดนึงนะครับ และอุปกรณ์ก็จะ ค่อนข้างที่จะแพงกว่านะครับ ซ่อมยากกว่านะครับ บางช่างก็บอกว่าง่าย แต่ผมว่า ตัว Inverter ก็จะซ่อมได้ ถือว่าจริงๆก็ซ่อมได้อะครับผมเพียงแค่ว่าตัวอะไหล่อาจจะมีราคาที่แพงกว่า เนื่องด้วยว่า ตัวราคาเริ่มต้นเขาก็แพงกว่านะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมเขาซื้อมาแพงกว่าอะไหล่ก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วเนาะง่ายๆนะครับ แต่ว่ายังไงก็ทนครับแอร์ทนอยู่แล้วนะครับผมก็มาต่อไปนะครับก็คือข้อเสียข้อดีของแอร์ธรรมดา ข้อดีของแอร์ธรรมดาก็นะ คือไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับ ก็คือราคาก็ถูกกว่า นะครับ ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็ มีการปล่อยลม ต่อรอบต่อการทำงานเนี่ยทำให้รู้สึกว่าแอร์เนี่ย มันเย็นฉ่ำ มันเย็นฉ่ำก็เหมือนที่ผมพูดให้ฟังนะครับ ก็คือยังไงฮะ ก็คือว่า มันจะทำความเย็น เราตั้ง25มันทำความเย็นที่22 23อ่ะมันจะไม่เย็นกว่าได้ยังไงนะครับ แต่มันจะทำแบบปี๊ดเลยฮะทำแบบให้เรารู้สึกเย็นเลย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะตัด แล้วมันก็จะไหลขึ้นไปถึง25แล้วก็ต่อใหม่นะครับผมตัดต่อตัดต่อนะครับ ข้อเสียของแอร์ธรรมดานะครับ แบบ fix speed ก็คือยังไงครับ ก็คือ นี่แหละฮะไอที่พูดเลยก็คือมันตัดต่อบ่อยๆนะครับ ก็คือกินไฟนะครับ กินไฟมากกว่านะครับ มีเสียงการตัดต่อการทำงานนะครับ อย่างเช่น เวลามันตัดต่อเงี้ยคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานก็จะมีเสียงนะครับผม แล้วก็ อุณหภูมิของห้องเนี่ยค่อนข้างจะแกว่งแกว่งยังไงครับ ก็คือการทำงานของแอร์แบบนี้มันจะตัดเดี๋ยวต่อตัดเดี๋ยวต่อตอนตัด ก็จะเริ่มร้อนใช่ไหมฮะ เริ่มจาก22องศาขึ้นไป23 24พอถึง25ต่อใหม่ พอลงมาทำความเย็นได้22ตัดออกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะแกว่งนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นออกแนวความรู้นะครับสำหรับใครที่นะครับ อยากลองซื้อแอร์นะครับ ไปใช้งานนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจในหลักการนะครับ ว่าแอร์ Inverter กับแอร์ ธรรมดาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ทางช่องเราก็ เอาข้อมูลคร่าวๆมาพูดให้กันฟังเนาะถ้าเผื่อว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเผื่อว่าอยากให้เรา ตอบส่วนไหนนะครับผม ก็ยินดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องใหม่ๆครับ ช่องเล็กๆนะครับกำลังเริ่มสร้างกันเนาะขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมจนจบคลิปเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง ขนาดของห้องนะครับ ว่าจะใช้แอร์ประมาณเท่าไหร่เนาะ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ก็จะมีคลิปดีๆมาลงเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับระบบไฟเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ